แม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับเนาะ ครับวันนี้
โค้งสุดท้ายพระธุดงค์บ่หรือจั่งใด
พระธุดงค์เจดีย์ใหญ่ที่ว่า แม่ขาวซื้อตัวละแสนใช่ไหมขอกันมาเยอะนะครับ
ดังอยู่เด้พระองค์นี้
รอบ โอ้ดังมากตอนนี้คนเขาหากันทั่วประเทศเลยพระองค์นี้นะครับ
อ๋อแต่ ตอนนี้หาไม่เจอคือท่านไปธุดงค์ท่านไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับผม
คือท่านก่อนที่จะไปจังหวัดไหนไม่รู้ท่านบอกมาเน้นมาอีก2หางแค่นั้นเองตัวเน้นเลยนะครับ
อืมครับผม
ก็ตัวเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับผม พระธุดงค์นะพระธุดงค์เจดีย์ใหญ่ผมตั้งขออนุญาตตั้งพระธุดงค์เจดีย์ใหญ่เนาะที่ประวัติความเป็นไปเป็นมาคือสมัยก่อนเนี่ย ผมก็รู้จักกับท่านเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็ไปพูดคุยอะไรกันท่านก็ให้มา งวดนั้นน่ะ25นะครับ25ให้หางเดียวเลยนะงวดนั้นท่านให้หางเดียวเนาะ ก็เลยถูกนะครับถูกมาสถิติเก่านี่ก็คือว่า
อืม
7-8 งวดติดนะครับของท่าน
อืมครับผม
นะ ครับจน ต้องไปขอผีอ่ะ ต้องไปขอผีว่า เลิกปล่อยแล้วอย่างเงี้ยครับทีนี้ท่านก็กลับมาแล้วนะฮะกลับมาก็คือว่ามาให้ แนวทางตัวเลขที่ผมย้ำไปคลิปก่อนเนาะบางท่านอาจเพิ่งทำใหม่นะฮะ
ครับผม
ก็คลิปก่อนก็ให้มา250 530ล่าง47นะครับสำหรับ พระธุดงค์เจดีย์ใหญ่นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังของพระธุดงค์เจดีย์ใหญ่เนาะวันนี้ผมขออนุญาตรวมทั้ง2คลิปเลยคือนาคีน้อย คือน้องต้นหอมนะครับผมเมื่อกี้กำลังถ่ายทำกันอยู่ปรากฏว่ามานั่งข้างๆผม บอกว่าพ่อหนูฝันแล้วนะฮะฝันแล้ว หนูอยากบอก
มาบอกเมื่อกี้นี่ติ
ใช่ผมจะขออัดเสียงก็ไม่ยอม
เอ้ยบัดแม่ถามเมื่อวานน่ะบ่ฝัน
อืม
เพิ่งฝันว่า หนูเนี่ยไปบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านเก่ามีสระว่ายน้ำ เดินเข้าไปหลังบ้านไปเจอศาลพระพิฆเนศ แล้วไปเจอพระพิฆเนศนั่งทำท่าอย่างเงี้ย ทำท่าแบบนี้แล้วก็
ทำท่าองค์
เอื้อมมืออย่างเงี้ย
ถือจักร
ข้างซ้ายถือสาตาวุธนะครับ ข้างขวาคือให้พร คือเด็กรุ่นนี้จะไม่มีทางรู้หรอกครับว่าพระพิฆเนศเป็นแบบไหนนะฮะ
บ่ได้ไหว้พระพิฆเนศอีหลีซะแล้วบ่ล่ะเนาะ
เพราะเด็ก เพิ่งเด็กเองเนาะท่านก็
ครับผม
น้องต้นหอมก็เลยบอกเนี่ยอย่างเงี้ย
สองคนเลยนะสามคนเลยนะฝันเห็น
ใช่ แล้วขาก็พาดอย่างเงี้ยนะนั่งคล้ายๆแบบ
สามคนเนาะ
เหมือนพระพิฆเนศนั่งอะนะครับ
คือโอปอนี่ล่ะ เอาง่ายๆ
<laughs> ครับผม แล้วทีนี้
<laughs> ขนลุก
ถัด เดินผ่านศาลพ่อพระพิฆเนศเสร็จแล้วนะครับก็เลยเดินไปก็ไปเจองูเต็มเลยอันนี้น้องเล่าให้ฟังนะอันนี้ไม่ใช่ผมเล่านะคือเห็นงูเต็มเลยงูเท่าแขนเท่าขาเลยนะครับ แล้วก็เห็นองค์พญานาคนะครับผมองค์พญานาคตัวเท่าภูเขาแกว่าอย่างนี้นะตัวใหญ่เท่าภูเขาเลย หนึ่งองค์นะครับ ช่วยแปลดูนะครับผมจะแปลว่ายังไง
คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปเนาะค่ะอาจจะแปลบ่คือกัน
รอบก่อนก็ฝันเห็นพระพิฆเนศผมก็ตีเป็น35มันก็ออก85รอบนี้พระพิฆเนศอีกแล้ว
แม่นอยู่ สิมี85อีกบ่
นั่นแหละครับผม
9
มันจะเคยมาถ้าเกิดฝันเห็นนะ ไม่3ก็8มันจะมาแบบนี้นะครับท
วันนี้โอปี่อตีเป็นตัวใดเอามาเบิ่งแหน่เลขหน้าที่ฝัน
ผมเคย ผมก็ตีเป็น35แหละครับ
เอาเลขหน้าที่ฝันก่อนเนาะค่ะ
335นะอันนี้ตัวที่
เลขหน้าที่ฝัน
อันนี้
ผมตีนะครับผม
นาคีน้อยฝัน
ส่วน179นี่ก็คือทีมงานช่วยกันแปลช่วยกันตีนะครับเป็นพญานาค
ค่ะ พญานาคกี่องค์
พญานาคหนึ่งองค์ตัวเท่าภูเขา
ก็สิ179พญานาคองค์ใหญ่เนาะแล้วมีงูน้อยบ่
มีงูน้อยเต็มไปหมดนะครับเห็นไหมครับเอาทีละชุดนะครับผม
ทีละกล้องนะ
อันนี้ความฝันของนาคีน้อย
ความฝันของนาคีน้อยนะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะไปพระธุดงค์เนาะเอาอันนี้ก่อนนะครับ
ครับผม
จะได้ไม่สับสนนะครับผม นี่นะครับ นาคีน้อยนาคีน้อยผมจะตีเป็น35หรือว่าใครจะชอบ58เหมือนเดิมก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผม
อ่ะคือบ่ลงน้ำแน่
85มันออกไปแล้วก็ขอเป็น58เนาะ
ใช่ครับผม
มันก็ไม่แน่นะครับฝันเห็นพญานาคฝันเห็นพระพิฆเนศทีไรมันจะเป็น35 35หรือไม่ก็
คือบ่ออกมื้อนี้
85 58อะไรนี่แหละครับ เนี่ย อันนี้น้องต้นหอมฝันนะครับผมส่วน735นี่มาจากไหนก็คือ ทางช่องช่วยกันแปล
ตี ใช่35คือเลขของ
นะครับ
735
พระพิฆเนศใช่ไหม
พระพิฆเนศพญานาคก็ 7
7ก็คือพญานาค นี่แหละครับ
735 357แล้วแต่
ใช่
FC นะครับผม
คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนะคะ
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมช่วยแปลหน่อยนะครับ หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ
บาดนี้เลขพระธุดงค์เดี๋ยวโอปอ
พระธุดงค์ใช่ไหมครับพระธุดงค์
พระธุดงค์ตัวไหน
พระธุดงค์ที่มาก่อนที่ท่านจะไปสร้างวัดต่อนะครับ
เลขพระธุดงค์ที่ดังๆนะคะ
นี่นะครับผมมีมาเพิ่มก็คือมี76 76 68ครับผม
76 ค่ะ
นี่เลขพระธุดงค์
คือบอกกลับหัว79เพิ่นนำแน่
79ใช่ไหม ลองแล้วกันเนาะ79
9กับ8 5
79กับ
98นั่นกลับหัวไว้ด้วยกันพลาด
98 เอากันไว้นะครับ
ให้ มากกะจังเอาเนาะสำหรับ FC
แต่ท่านให้มานี่คือตัวนี้นะครับผมที่ท่านให้มานะขอวงกลมเนาะ
ครับผม
ครับปากกาแดงมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ขอปากกาแดงนะครับ ก็คือ ท่านให้มาผมขอวงกลมเนาะขออนุญาตวงกลมนะครับผม ให้มาจะมาแค่ตัวนี้ครับ ครับผม76อันนี้เป็นเลขของท่านที่ท่านได้มาไม่รู้ว่าได้มาจากที่ไหน
พระธุดงค์
นะครับที่ท่านให้มาส่วน76กับ68นี่เป็นเลขนิมิตนะครับ
มี 250 ใช่ไหมกับ530เพิ่นฝันจั่งใดล่ะโอปอ
ต้องอธิบายก่อนนะครับ ไม่บอกนะเพราะว่าท่านโทรมาแป๊บเดียวท่านก็ไปเลยครับผม
อืม
ไปธุดงค์ต่อหรือว่ายังไงไม่รู้ครับ
ครับผม
ไม่รู้รอบหน้าจะตามได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ก็จะพยายามนะครับผม
เอียง เอียงหมุนไปทีละช่องให้เขาเห็นเออ โค้งสุดท้ายพระธุดงค์
ถูก จนเขาถวายสร้างวัด3ที่นะครับผม3 ที่4ที่นู้นแหละครับ
อืม
ครับ นี่นะครับ
โค้งสุดท้ายพระธุดงค์อันมือบัง41ไหม
41นี่อันนี้ของผมเองนะ
มักบ่
ครับคือ7กับ1ไงครับ7 7กับ1ผมก็เลยเอาลงบางท่านก็บอกว่าตรงกับเลขดังนะฮะบางท่านก็บอกว่าเอาเลขคนอื่นมาหรือเปล่าอันนี้ท่าน โทรมาบอกผมนะครับไม่ใช่เลขผมนะ
ฝันบ่ ฝันบ่
ครับ
เป็นเลขของพระธุดงค์
เป็นเลขของพระนะครับผมก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญนะครับผม
เอาหันไปมันทุกช่องค่อยไล่
ครับเป็นสื่อกลางสะพานบุญบอกแทนนะครับเนาะเผื่อมีโชคมีลาภนะครับ
แคปไว้นะครับ FC
จะได้ร่วมสร้างนะครับ
แคปไว้นะครับ แคปไว้แคปไว้
ถ้าจะตรงกับอาจารย์ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะตัวเลขมันมีสิทธิ์ตรงกันได้
ไล่มาทีละช่อง มีสิทธิ์
ครับ
นะครับผม
ตรงกันได้ค่ะ
ผม
ค่อยๆหันมา
ครับ
ทีละช่องทีละช่อง
มีทั้งนาคีน้อยมีทั้งพระธุดงค์นะครับชอบตัวไหนนะครับ
โค้งสุดท้าย
แต่ที่รู้ๆฮะ
โอปอบ่ฝันติ ฝันบ่เจ้า
ฝันตรงกัน
ฝันวางไดเว้าฟังแหน่
ฝันว่า พ่อขับรถไถ ไปเกตดินนะครับ
พ่อไผ
พ่อผมนี่แหละ
พ่อโอปอ
ขับรถไปชนบ้านเขาพังเลย
เอาทะเบียนบ้านเขาตัวใดอะ
<laughs> ไม่มีทะเบียนบ้านครับ
ไม่มีทะเบียนบ้าน
ขับรถไปชนเขาจนบ้านเขาพังแถมไม่พอไปบีบคอเขาอีกจะตีเขาอีก
อืม โอ
<laughs> ครับ
้
นี่แหละ อายุก็67ปีนี่แหละมันตรงกัน
โอ้
67ใช่ไหมครับ
มันตรงกันกับพระธุดงค์
อ๋
อายุ 67ใช่ไหมครับ
นี่
อ
โอปอ
พ.
อายุแก
ศ.
โอ
67
้
2499นะครับ
อ้าวมี99อยู่หั่น
ไม่มีครับ อันนี้ความฝันของผมนะฮะ2499
2499
แต่พ่อ
นะครับอายุ67ย่าง68นั่น
67 ย่าง 68ใช่
ตรงกันเลย
ปีใหม่อะ
ไหมครับ
นั่นตรงกันเลยครับที่นี่
โอ้เข้า
นี่นะครับ
ใหญ่ขึ้นเลย
กันหมดเลยเนาะ
ครับผม
บาทนี่
ฝันตรงกัน
คือตรงกันละทีเนี้ย
ให้เข้าเนาะเม็ดเดียวเลยเนาะ
อันนี้76เนาะอันนั้น67นะครับ นี่นะครับ
ตรงกับ
ชอบเลยตัวชอบตัวชอบ
ตรงกับอาจารย์โอเลยเมื่อคืนเนาะ
เมื่อคืนนี้ที่ไป
เมื่อคืน
ใช่ใช่
สื่อ
อาจารย์โอ
ใช่
กับต้นไม้นะได้
ก็ได้
ใช่ครับ
ตัวนี้
ออกอันนั้นไปแล้ว
เออ
ออกเล่าบ่
ออกลาวไปแล้วเมื่อคืน
ออกลาไปแล้วเมื่อคืน
ขอให้มาเนาะอาจารย์เนาะ
เออไม่ทันเมื่อคืนนี้โอ้เสียดาย
เอาเห็นไหมครับผม
เห็นค่ะ
ครับผม นี่แนวทางของ
ที่
เป็นแนวทาง
เดี๋ยวผม มี FC โทรมาถามผมนะครับถามว่าไอ้คำว่าตัวละแสนเนี่ยอะไรเขาถูกหรือเปล่าอันนี้คือว่าหรือว่าเขาซื้อนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะเขาว่าตัวละแสนผมก็ตัวละแสนตามนะครับผม
เขาคือ เบิ่งให้แน่นี่
ครับ
มาวันนี้อันของโอปอ ชอบจั่งตามเนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
ครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม นั่นก็เป็นแนวทางนะครับผม แนวทางของนาคีน้อย พระธุดงค์เจดีย์ใหญ่ และก็ความฝันของโอปอนะครับผม รวมมันอยู่ในนี้เลยนะครับผมทั้ง 3 คนนะครับผม ถ้าใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผม สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่อง เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ